สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ตอนนี้ผมอยู่กันที่งาน Commart นะครับ วันที่ สอง แล้ว Commart Unlimited นะครับ ที่จัดที่ไบเทคบางนานะ ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง หก นี้นะครับ เรียกว่าถ้าใครต้องการซื้อคอมรุ่นใหม่ สเปคใหม่ในงานนี้มีขาย หรือว่าจะซื้อคอมรุ่น gen ก่อนที่ราคาลดนะครับ ในงานนี้ก็มีขายอย่างครบถ้วนเช่นเดียวกันนะ ผมขอลองเช็ค ในส่วนตัวไลฟ์ก่อนแล้วกันว่ามาหรือยังนะ อ่า โอเคนะครับ สำหรับ Lenovo เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับ ใครก็ตามที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊ก มอนิเตอร์ หรือ gaming handheld นะครับ ตอนนี้ Lenovo เนี่ยมี ทุกซีรีส์เนี่ยตอบโจทย์แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ชื่อว่าตัว Legion Go แงนสูงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น gaming handheld ที่ราคาถูกสุดของทาง Lenovo ที่เป็น Windows นะ จริงๆก็จะมีตัวที่เป็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
SteamOS ด้วยแต่ราคาก็จะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ถูกนี้หน่อยนึงไหมแล้วก็
เข้าสู่งาน Commart Unlimited และตัอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Banana ค่ะกับ Banana และ
ไม่มีขายทั่วไปนะครับ ไม่เป็นไร ต วนี้จะเป็นตัวชิปประมวลผล Ryzen ซีสอง Go
Banana Equip Com Sale สองพันยี่สิบห้าซึ่งมีสินค้าไอทีค่ะลดสูงสุดกันถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
การ์ดจอ On Chip Radeon แรม สิบหกกิกเอส เอส ดีหนึ่งสองนะครับหน้าจอเป็น
เรียกได้เลยว่าอยู่กันที่งานคอมที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะซึ่งเราก็จัดเต็มเลยค่ะกับอาณาจักรสินค้าไอที
แปดนิ้ว นะครับ ไอ พี เอส Full เอช ดี Plus นะครับ เอส อาร์ จีบี หนึ่งร้อย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
บริเวณบูธ Banana ของ
นะครับ
เก้าสิบเก้า แห่งนี้นั่นเองตั้งแต่วันที่
ราคาสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในงานนี้แถมจอมอนิเตอร์ด้วย
สามถึง หกกรกฎาคมเวลาตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่มของทุกวันเลยค่ะ
ยี่สิบสี่นิ้ว ตัวอาร์สองสี่อี เรียกว่าใครอยากได้
และสำหรับในครั้งนี้นะคะ Banana ของเราก็ยกขบวนสินค้าไอทีมาให้ได้ช็อปกันแบบจัดเต็ม
gaming handheld รุ่นใหม่นะครับดีไซน์ สวยเลยนะดูดิ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโน้ตบุ๊กคอมเซ็ตสินค้าคอมประกอบดี
เป็นสีขาวนะครับ ตัวอ้วนอวบอิ่มนะครับ
ไอ วายจอมอนิเตอร์อุปกรณ์ gaming สินค้าเอ
เรียกว่าเล่นเกมสบายๆแหละ อาจจะสเปคไม่ได้แรงมาก เพราะว่าไม่ใช่แบบตัว
ไอและก็รวมไปถึงอุปกรณ์เสริมไอทีและ
ซีสอง แบบ Extreme นะแต่เมื่อเทียบกับสเปคราคาแล้วความเป็น Lenovo
gadget น่าใช้มาฝากกันอีกเพียบเลยค่ะ และโปรดีๆแบบนี้จัดเพียงแค่สี่วันเท่านั้นถ้าอยากได้สินค้าไอทีเพียงแค่มาที่นี่
Legion แล้ว ตัว Go S ก็น่าสนใจมีโอกาส เดี๋ยวผมคงได้ทำรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครบจบที่บูธบานาน่าแน่นอนค่ะสำหรับในช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาแนะนำทุกท่านกันด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีตัวที่เป็นอ่า Legion Accessory ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นพวก ที่
เริ่มต้นเอาใจสายคอมกันก่อนเลยกับสินค้าคอมประกอบค่ะในราคาสุดคุ้ม
ตัว Docking แล้วก็ตัวจอย แล้วก็เป็นอุปกรณ์ของตัว Legion Go
ให้คุณจัดสเปคคอมที่ใช่
ปกติด้วยซึ่ง Legion Go สองไม่มานะบอกก่อนนะครับอ่ะ
ในราคาที่ชอบพร้อมกับคอมเซ็ตตัวแรงราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นค่ะ
คราวนี้ มาเน้นย้ำในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กกันดีกว่านะครับ ใครมองหา
ซึ่งโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะค
โน้ตบุ๊ก gaming
เราก็จัดให้เฉพาะที่งาน Commart เท่านั้นค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเป็นสินค้าดี
ตัวพรีเมียมตัว High-end นะครับ Legion เจ็ด สิบหกตัวใหม่ Core Ultra เก้า
ไอวาย มาทั้งแบบแยกชิ้นหรือจะจัดเต็มแบบยกชุด
การ์ดจออาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ก็มาพร้อมกับราคาพิเศษสุดๆ
แรม สามสิบสองเอส
และของแถมสุดโดนใจลดสูงสุดกว่าสองหมื่นสามพัน
เอส ดีหนึ่งเท หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ สิบหกนิ้ว
บาทกัน เลยค่ะ
Quad เอช ดี Plus สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์
รวมไปถึงค่ะสำหรับท่านไหนที่กำลังอยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่กันอยู่
พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเว็บแคม ห้าล้านพิกเซล
แน่นอนค่ะว่ามางานรอบนี้ก็ไม่ควรพลาดกับนวัตกรรมใหม่
มีไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้า สีขาวสวยงาม Glacier White นะครับ
ทุกเรื่อง เอไอต้องที่ Banana เท่านั้นค่ะซึ่งเราก็มีโน้ตบุ๊กมาให้ทุกท่านได้เลือกกันแทบ
เอ๊ะจริงๆไม่อ่านว่า Glacier นะมาอ่านอย่างอื่นแล้วกัน แต่ว่าเรียกว่าอ่าน Glacier แล้วกันนะ ลำโพง Harman Kardon นะครับ
ครบทุกแบรนด์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแบรนด์
ใครมองหาโน้ตบุ๊ก ที่
Lenovo เอ็ม
gaming
เอส ไอ
พรีเมียม
เอช พี
สีขาว
Acer ASUS และก็ Dell รวมไปถึง Microsoft Surface กันด้วยค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลย นะอ่า กับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน
มาให้ได้เลือกกันหลากหลายรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแท็บเล็ตแล็ปท็อป
นี้ราคาปกติ ในงานเนี่ยก็น่าจะลดแหละแต่ว่าในตรงนี้เขาไม่ได้บอกเนาะ
gaming โน้ตบุ๊กนะคะก็สามารถมาทดลองเล่นสัมผัสเครื่องจริงกันได้เลยและก็ยังมีคำแนะนำจากพี่ๆพนักงานขายค่ะ
แล้วก็ย้ำว่าใครซื้อสินค้านะครับ ที่เป็น Lenovo ที่ใช้ชิป Intel เนี่ย จะได้รับของแถมพิเศษด้วยนะครับอ่าแบบนี้นะ
ที่ standby อยู่ในแต่ละจุดด้วยท่านไหนที่สนใจ
เป็นกล่องพับเก็บได้แล้วก็ลำโพงบลูทูธแล้วแต่รุ่นเนาะอันนี้ลองสอบถาม
ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ อยากจะได้สเปคประมาณไหนนะคะจะเน้นใช้งานออฟฟิศทั่วไป
เจ้าหน้าที่หน้าร้านดูอีกทีหนึ่งนะครับ
หรือว่าใครที่เป็นสายตัดต่อสายเล่นเกม
ถัดมาตัวนี้
หรืออยากได้โน้ตบุ๊ก
ราคา
เอไอก็แวะมาที่บูธบานาน่าเราได้เลยค่ะพร้อมกับของแถมแบบจัดเต็มมีส่วนลดสูงสุดกว่าเจ็ดพัน
เหมือนกันเลยแต่ว่าความต่างคือจะเป็นตัว Pro ห้า ตัวนี้ จะมีความหนาและหนักกว่าแต่ว่าเน้น performance มากกว่า
บาทนะคะ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะยังเอาใจสายเกมกันด้วยกับสินค้า gaming gear ซึ่งก็ขนมาหมดเลยค่ะ
แม้ว่าจะใช้สเปคใกล้ๆกันแต่ว่าตัวนี้แรงกว่า นะครับ Core Ultra เก้า เหมือนกัน
กับสินค้า gaming gear หลากหลายแบรนด์ดังมีทั้งเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังพี
การ์ดจอเป็นอาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ แรมสามสิบสองเอส เอสดี หนึ่ง เทราไบต์
ซี จอยเกม
หน้าจอเป็นโอ
แล้วก็เก้าอี้ gaming มาให้ได้เลือกกันหลายแบรนด์ชั้นนำและยังมีเป็นเก้าอี้สุขภาพโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าซึ่งก็ทั้งตัวท็อ
แอล อี ดี Quad เอช ดี Plus สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์อันนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายแล้วกันถ้าใครเน้น performance นะครับเลือกตัว Legion Pro ห้า
ปมาให้คุณลูกค้าทุกท่านได้เลือกซื้อในราคาสุดพิเศษมอบส่วนลดสูงสุดกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ได้เลย นะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการความพรีเมียมบางเบาด้วย นะครับ ก็ ลองดูตัวที่เป็น
และที่สำคัญนะคะมางาน Commart ทั้งทีค่ะ
Legion เจ็ดได้ข้างๆกัน
แน่นอนว่าต้องมีคีย์บอร์ดใหม่ ให้คุณได้สัมผัสกับคีย์บอร์ดใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ด Mechanical สินค้ารุ่นนี้หายากแล้วก็สินค้าใหม่ได้ก่อนใครพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษภายในโซน gaming gear ที่บูธบานาน่าได้แล้วค่ะสนใจก็แวะไปดูสินค้าเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ
หรือว่าถ้าใครนะครับ อยากได้โน้ตบุ๊ก นะครับในกลุ่มของแบบราคา ห้าหมื่น บาท ได้เป็นสเปค Core ไอ เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ที่ อาจจะไม่ได้แบบ gen ล่าสุดแล้วกันแต่ยังแรงลื่นอยู่นะ ไม่มีเอ็น พียู นะครับแต่ก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานแหละเพราะมันแรงมากๆเลย
และนอกจากที่เราจะขนโน้ตบุ๊กมาให้ได้เลือกกันแล้วนะคะสำหรับในงานนี้ค่ะบานาน่าของเราก็มีสินค้า Apple มาขายกันด้วยซึ่งตอนนี้เป็นโซนสินค้า
มีตัวการ์ดจอเป็นอาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ หน้าจอสเปคเดียวกัน ได้แรมยี่สิบสี่กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์นะครับ
Apple อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะใครที่เป็นสาวก Apple กันอยู่ก็สามารถไปดูตัวเครื่องจริงกันได้
ดีไซน์ก็พรีเมียมสวยงาม สำคัญเลยตัวนี้ เป็นหน้าจอ พิเศษ
มีทั้ง iPhone iPad
สิบห้าจุดหนึ่งนิ้ว ก็คือเป็น
MacBook และก็ Apple Watch นั่นเองค่ะ
ขนาดที่ เล็กกว่า
มาพร้อมกับราคาพิเศษ
พอเรียกเป็น Quad เอช
เช่นเดียวกันอย่างเช่นทางด้านของ iPhone ราคาเริ่มต้นเพียง
ดี Plus โอ แอล อี ดีนะครับตรงนี้ถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอ
หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ที่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้ากิโลกรัมนะครับ
หรือจะเป็น iPhone สิบหก อี ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ราคาห้าแปดเก้าเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลย
ในราคาที่ดีที่สุดด้วยราคาเริ่มต้นเพียงสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทค่ะและยังมีเป็นทางด้านของสินค้าดื่มด้วยนะคะ
อ่าตัวนี้จะเป็นตัว เรียกว่าเป็นตัวที่ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่สเปคใหม่ที่ตัวซี
จากทางด้านของ Apple มีทั้งตัว iPad
พี ยู นะแต่ทางทางอ่า
MacBook แล้วก็ Apple Watch หากสนใจก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในโซนสินค้า Apple ที่ Banana ได้เลยค่ะและเรายังมีในฝั่งของสินค้า Audio กันด้วยนะคะซึ่งเรามีเป็นโซนของ Banana Audio นั่นเอง
Lenovo เนี่ยเขาผสมผสานกัน ระหว่างตัวที่เป็น ซี พี ยู gen ที่แล้ว แล้วก็การ์ดจอ gen ใหม่ ซึ่ง บอกเลยว่าน่าสนใจ ก็จะมีสเปคที่เป็น Core ไอ เจ็ด ด้วยนะแล้วก็มีที่เป็น Ryzen เจ็ด สอง หกศูนย์ ด้วยอ่าแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว
ให้คุณได้ช็อปเครื่องเสียงกันแบบจัดเต็มขนกันมาทั้งหูฟังลำโพงหลากหลายแบรนด์ดังอาทิเช่น Marshall เจ
Core ไอเก้านะครับราคาก็จะ ประมาณนี้ สวยนะ มีการ์ดจอที่เป็น อาร์ ทีเอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ด้วยนะครับราคา
บี แอล Sony แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลยค่ะแล้วก็ยังมาพร้อมกับส่วนลดสูงสุด
ประมาณสี่แปดเก้า สี่เก้าเก้า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นทางด้านของอุปกรณ์เสริมไอทีมาให้ได้เลือกช็อปกันอีกด้วย
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลย ผมได้ทำ รีวิวไปแล้วแหละนะครับ เป็นตัว
นั่นก็คือเราจะมีในโซนของ
Legion Pro เจ็ดอ่า ตัวนี้
Accessory และ Gadget คัดรวมอุปกรณ์เสริมไอทีน่าใช้มาให้ได้เลือกกันหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ
ซี พี ยูเบอร์เดียวกันแหละที่เป็น Core Ultra เก้า การ์ดจอเป็นห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือว่าห้าศูนย์แปดศูนย์นะครับราคาก็ประมาณเก้าหมื่น
อะแดปเตอร์ power bank
หนึ่งแสน บาทต้นๆ ซึ่งราคาในงานลดราคานะครับ
เราเตอร์ network กล้องวงจรปิดหรือจะเป็นปลั๊กไฟก็มีมาให้ได้เลือกกันหลายแบรนด์ชั้นนำนอกจากนี้ยังมีในฝั่งของ
แต่ว่านี้ไม่ได้บอกเฉยๆสุดเนี่ยจะเป็นตัวห้าอ่าอันนี้จะเป็นตัวตัวตัวโบสเปคก่อนเหรอ
external hard disk flash drive memory card มาให้ได้เลือกกันหลายแบรนด์ด้วย
สเปคล่าสุดกับสเปคนี้ ผมก็ต้องซื้อตัวสเปคใหม่สิครับราคามันต้องลดถูกกว่านี้แหละนะ
และถ้าอยากจะติดฟิล์มนะคะเราก็มีเป็นฟิล์มกระจกกันรอยซึ่งก็มีให้เลือกทั้งสมาร์ทโฟนและโน้ตบุ๊กด้วยค่ะ
ลองลองถามดูนะครับ โอเค
หรือท่านมองหาเป็นอุปกรณ์นี้แล้วเครื่องสำรองไฟและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย
คราวนี้ผมจะลองหาสเปคใหม่ดูนะ อันนี้จะเป็นตัวล็อกสเปคเก่า นะครับ
ก็มีครบจบที่บานาน่าเลยค่ะสนใจนะคะก็สามารถแวะมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยรวมถึงยังมีในส่วนทางด้าน
ตอนนี้ล็อกสเปคใหม่เริ่มทยอยมาแล้วแต่นั่นแหละ สเปคเก่าสเปคใหม่ต่างกันยังไง ผมเน้นที่ตัว
clearance sale ด้วยซึ่งเป็นสินค้าไอทีที่เรานำมาลดหลังสต็อกลดสูงสุดไปถึง
การ์ดจอแล้วก็ตัว ซี พี ยู หลักนะครับ ถ้าใครจะซื้อสเปคตัวที่มันสเปคเก่าเนี่ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เป็นอุปกรณ์เสริมกันอยู่นะคะก็สามารถแวะมาช็อปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ
แนะนำ ให้ซื้อ ที่มันลดราคาเยอะๆ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราซื้อสเปคใหม่น่าสนใจมากกว่า
ส่วนใครที่กำลังอยากได้เป็นนะคะสมาร์ทโฟนมือสองกันอยู่ค่ะ
นะครับ ผมหาก่อนผมหาก่อน
ในงานนี้ค่ะ Banana ของเรายังมี Banana Sure มาฝากกันด้วยซึ่งมาพร้อมกับมือถือมือสองคุณภาพเยี่ยมสภาพดีสภาพเครื่องเรียกได้เลยว่าเสมือนใหม่แต่ให้คุณจ่ายในราคามือสองนั่นเองค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นตัว Legion ห้าเมื่อกี้นี่ไงที่ผมบอก แต่ว่าเป็นตัวไอ เจ็ดนะครับ แล้วก็การ์ดจอห้าศูนย์หกศูนย์ ราคาส่วนต่างเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ หมื่น บาท นะครับ ประมาณ เก้าพันบาท เลือกเอา ว่าจะเลือกเป็น ไอเจ็ด
และยังมั่นใจในคุณภาพได้อย่างแน่นอนนะคะ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่า
เพราะเรามีการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับรับประกันตัวเครื่องภายใน
ไอไอเก้าห้าศูนย์แปด ไอเก้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หรือว่า
เก้าสิบวันเฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการ
ไอเจ็ดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับราคาต่างกันประมาณ เก้าพันบาท
และยังสามารถแบ่งชำระศูนย์เปอร์เซ็นต์กับคนลูกค้าที่ร่วมรายการได้อีกด้วยค่ะ
แต่ว่าหน้าตาเหมือนกัน สเปคอื่นเหมือนกันหมดเลยนะ
อีกทั้งในงานนี้เรายังมีทางด้านของ Trade-in Plus
โอเคอันนี้เป็นตัวล็อกเป็นตัว gaming ที่
คุณลูกค้าสามารถนำมือถือรุ่นเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
เน้นความคุ้มค่านะครับ
มาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องใหม่จ่ายแค่ส่วนต่างก็ได้ใช้ของใหม่แบบไม่ตกเทรนเลยค่ะและระบบเทรดของเรายังปลอดภัยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มสะดวกเทรดง่ายใช้เวลาห้า
อันนี้ก็เป็นล็อกเหมือนกัน แต่ก็เป็นสเปครุ่นก่อนซึ่งราคาเนี่ย เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นบาท อันนี้จะเป็นตัวไอห้า เจ็ดสิบสอง เอชเอ็กซ์นะครับ การ์ดจอเป็นห้าสามศูนย์ห้าศูนย์
นาทีรู้ผลทันทีและยังให้ราคาที่ดีที่สุดอีกด้วยที่สำคัญเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ Trade-in Plus ในงานนี้นะคะที่บูธบานาน่าคุณจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึงสามหมื่น
ราคาสองสามสี่เก้าศูนย์ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ราคาน่าใช้ประมาณหนึ่งแล้วกัน อ่ะผมได้สเปคใหม่แล้ว อันนี้จะเป็นตัว
บาท หากสนใจก็สามารถนำ
IdeaPad Slim ห้า
เครื่องมาให้เจ้าหน้าที่ของเราลองตรวจเช็คสภาพแล้วก็
Core Ultra เจ็ดสองห้าห้าเอชนะครับการ์ดจอ
ประเมินราคาให้ก่อนได้เลยนะคะบูธ Trade-in Plus จะอยู่ฝั่งด้านนู้นเลยค่ะข้างๆกับ
On Chip Intel Arc หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ที จำได้เลย
Banana Show นั่นเองค่ะส่วนท่านไหนนะคะที่มีเป็นนะคะมือถือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กเครื่องเก่ากันอยู่
แรมยี่สิบสี่ เอสเอสดี หนึ่งเทราไบต์ หน้าจอเป็นโอ แอล อีดีสิบหกนิ้ว สองจุดแปดเคนะครับ
เเราก็มีในส่วนของ Smart Trade In ด้วยค่ะ
ราคาสามหมื่นสามพันเก้า ร้อยใครมาหามุกทำงาน
ซึ่งสำหรับ Smart Trade In นะคะลงทุนรวมเครื่องเก่าได้สินค้าใหม่ได้ทุกชิ้นทั้งงานเลยจะเป็นประเภทเดียวกันหรือว่าคละกันก็ได้นะคะได้ทั้งมือถือนะคะแท็บเล็ตแล้วก็โน้ตบุ๊กเลยพร้อมกับทางด้านของโปรโมชั่นบัตรเครดิตค่ะซึ่งในงานนี้สามารถผ่อนจ่ายสบายๆศูนย์เปอร์เซ็นต์วงเงินสูงสุดถึงสามสิบหกเดือนพร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึงสามหมื่นหกพันบาท
สเปคใหม่ล่าสุดดีไซน์ใหม่ล่าสุด เลือกดูเป็นตัว IdeaPad Slim ห้าสิบหกได้เลย นะครับ ก็จะมีสเปคหลากหลายนะ อันนี้จะเป็นแรมห้าหนึ่งสองอ่าแรมอ่าเท่ากันแต่ว่าตัวเอส เอส ดีห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Ryzen เอ ไอเจ็ดสามห้าศูนย์ ก็มีตัวเลือกเหมือนกันราคาสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ แรมสามสิบสองเอส เอสดีหนึ่งเทราไบต์
และยังสามารถแลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุดได้ถึง
อ่าถ้าใครเลือกสเปค Intel ราคาสูงกว่าพันหนึ่งพันบาท
หกสิบเปอร์เซ็นต์และพิเศษสำหรับท่านลูกค้าที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่บูธบานาน่ายังจะได้รับบัตร
แล้วก็ได้แรมน้อยกว่าแต่ถ้าใครเลือกตัว ที่เป็น Ryzen เอไอ นะครับ จะได้ตัวแรมมากกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าพันบาท
Star Card มูลค่าห้าร้อยบาทเฉพาะลูกค้าบานาน่าเท่านั้นค่ะ
แม่ คิดได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ
ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงบริเวณแคชเชียร์กันได้เลยนะคะและสำหรับท่านไหนที่เดินอยู่ภายในงาน
แล้วก็เป็นเอ ไอ พีซีด้วย คราวนี้ความใหม่หรือว่าความ แตกต่างแล้วกัน
Commart นะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณมีคูปองไอทีสดอยู่ในมือ
จะอยู่ที่ตัว
ก็อย่าลืมนะคะใช้เป็นส่วนลดในบูธบานาน่าของเราลดสูงสุดถึงหนึ่งหมื่นบาทกันได้เลยค่ะ
ฝาหลังด้วยนะครับ ตัว Lenovo รุ่นใหม่ๆเนี่ย จะมีการใช้โลโก้เนี่ยอยู่ที่
เอาละค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ย
ตรงกลางฝาหลังแล้ว นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนเป็นยังไงให้ดู
เรามีเป็นในส่วนของสินค้านะคะจากบูธเอ็นโกนอสมาแนะนำกันด้วยค่ะ
รุ่นก่อนเนี่ยมันจะมีความแบบ เฮ้ยรุ่นใหม่หมดเลยอะนะครับ
สำหรับถ้าเกิดว่าในช่วงนี้นะคะท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาเป็นแขนจับจอกันอยู่วันนี้ค่ะทางด้านของบูธเอ็นโกนอสเนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วย
รุ่นก่อนหมดยัง เออนี่มีแต่รุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย ก็คือโลโก้อยู่ ตรงกลางนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว High End นะครับ ตัว Legion
ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อแขนจับจอรุ่น Standard ไม่ว่าจะเป็นรุ่น
อ่าตัว Yoga เก้า
Astro
Yoga Pro เจ็ด Yoga Pro เก้า
Metallic และก็ Tracer
นะครับ
ยังจะได้รับฟรีค่ะแผ่นกันรอยกันไปเลยนะคะเฉพาะที่งานนี้เท่านั้นค่ะหรือลูกค้าท่านไหนที่ซื้อเป็นแขนจับจอรุ่น Professional ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Armor Hyperion Flint และ Titan
ให้ดูกัน ตัวนี้จะเน้นความพรีเมียมมากกว่าตัว IdeaPad เนาะ แล้วก็จะมีราคาที่สูงกว่าแหละเพราะเป็นตัวตระกูล Yoga ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สี่หกเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ได้เป็นแบบ Core Ultra เก้าสองแปดห้าเอช
ก็จะได้รับฟรีกับที่วางโน้ตบุ๊กกันไปเลยค่ะ
นะครับ
เรียกได้เลยว่าของแบบนี้นะคะ
เน้นความ แรงลื่น
ให้สำหรับลูกค้าที่อยู่ภายในงาน
นะครับจอสวยจอดี
Commart เท่านั้นและมีเฉพาะที่บูธบานาน่าเท่านั้นค่ะ
แล้วก็สเปค อื่นจัดเต็มเลยเว็บแคมก็ห้าล้านพิกเซล
ท่านไหนที่สนใจแวะไปได้เลยที่บูธของเอกนอสค่ะ
อันนี้เป็น Yoga Pro เก้าก็จะเป็นเกรดพรีเมียมกว่า
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
และตัว
เรายังมีเป็นด้านของโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายภายในงานค่ะ
ซี พียู วันนี้จะมี เอ พียูด้วยช่วยการประมวลผลเอไอนะครับ แบบจริงจังนะ
ซึ่งก็มีครบจบที่ต้องการอย่างแน่นอนนะคะทั้งในส่วนของสินค้าองค์ประกอบสายคอมสาย gaming หรือจะเป็นทางด้านของโน้ตบุ๊กที่ขนกันมาในงาน Commart Unlimited และที่สำคัญค่ะพร้อมกับส่วนลดสุดพิเศษ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลย ก็คือจะมีการ์ดจอแยก อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอถ่ายรูปก่อน ตัว Yoga Pro เก้า นะครับถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวลืม
ส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะฉะนั้นหากนึกถึงสินค้าไอทีอย่าลืมมาช็อปกันได้ที่บานาน่านะคะอยู่บริเวณฮอเก้าสิบเก้าของเรานั่นเอง
ราคาแปดห้าเก้าเก้าศูนย์นะครับ ได้เป็น Core Ultra เก้าสองแปดห้าเอช การ์ดจอเป็นอาร์ ที เอ็กซ์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หน้าจอ
และถ้ามาแล้วหาสินค้ารุ่นไหนไม่เจอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่ๆพนักงานขายกันได้เลยค่ะเอาละค่ะแต่ว่าในตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจากทางด้านของบูธชูโฟติกมาฝากกันด้วยเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้กับชูโฟติกกันก่อนเลยค่ะ
สิบหกนิ้ว ความละเอียดสามจุดสองเคโอเลด แรมหกสิบสี่ เอส เอส ดีสองเทราไบต์เหรอ เฮ้ย โคตรแรงอ่ะ แต่ก็เป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของแบบทำงานแบบมืออาชีพนะครับ ก็คือดีไซน์มันแบบ ไม่ gaming แล้วกัน แต่ว่าแรงแบบ gaming เลย เออ อันนี้คือน่าสนใจ ไม่ใช่เครื่องนี้นะ บอกก่อน แต่ว่าเขาเอาป้ายราคามาให้เฉยๆนะครับ โอเค ถัดมาตัวที่เป็นแบบราคาคุ้มค่า
เนี่ยได้จัด
สเปคอาจจะไม่ใหม่มาก
ราคาพิเศษ
ที่เป็นตระกูลแบบ Core ไอ
แถมอีก
ห้า Core ไอ เจ็ด รหัส เอช เจ็ดสิบสาม นะครับ ราคา สองหกเก้า ราคา สามห้าเก้า เนี่ย ก็ยังถือว่า
ไอทีต่างๆนะคะแล้วบอกว่ามองข้ามไปค่ะในเรื่องของ
ราคาดีนะ เป็นในกลุ่มของ Slim Yoga Slim หก นะครับ สิบสี่นิ้ว
เครื่องสำรองไฟนะคะวันนี้เนี่ยห้ามพลาดเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนะคะปัญหาที่เกิดจากไฟดับ
ก็ถือว่าน่าสนใจถ้าใครงบประมาณสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น และอยากได้ ดีไซน์แบบพรีเมียม สเปคไม่ต้องใหม่มากก็ได้ ก็ถือว่าน่าซื้อนะครับตัวนี้
ไฟตกหรือไฟกระชากนะคะตรงนี้
บอกเลยว่า line up ของ Lenovo เขาเยอะมากเลยนะ ทั้ง IdeaPad ทั้ง Yoga ทั้ง R O G แล้วก็ทั้งตัว Legion ด้วยนะครับ อันนี้เป็น ทู in วัน นะ Yoga เจ็ด ทู in วัน หน้าจอ สิบสี่ นิ้วราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็น Core Ultra เจ็ด สองแปดห้า เอช แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอ Touch Screen OLED หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เว็บแคม ห้าร้อยพิกเซล สเปคดี ใครมองหาโน้ตบุ๊กแบบ touch screen ได้ พับจอได้มีปากกาในตัว รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน โอ้เยอะมากเลยอะ เยอะมากๆเลย เรียกว่าหน้าจอ สิบห้า นิ้วเออ Lenovo เนี่ยเขาจะมี sizing จอแบบที่แบบไม่เหมือนใครนะครับตัวจะเป็นตัว Yoga Slim เจ็ดสิบห้า ตัวใหม่ เป็น Core Ultra เจ็ด สองพันห้า วี นะครับ การ์ดจอ Arc นะครับ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอเป็นแบบ สิบห้าจุดสาม นิ้ว โอ แอล อี ดี อ่ะ ไอ พี เอส นะครับ สองจุดแปด เค ทัชสกรีนได้ด้วย ราคา ห้าสี่เก้า หน้าตาประมาณนี้ ก็คือ sizing ไม่ใหญ่ ไม่เล็กจนเกินไปนักนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ที่บูธอ่าร้าน Banana Promotion เนี่ยหลากหลายกว่านี้อีกเห็นไหมว่า line up เขาเยอะมาก จริงๆจะมีตัวแท็บเล็ตด้วยนะครับ แล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กด้วยเยอะเลยอ่ะ ของแถมประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาที่บูธแล้วหาไม่เจอสอบถามเจ้าที่ได้ เพราะว่าเขาอาจเขาไม่ไม่สามารถวางโน้ตบุ๊กทุกรุ่นได้ที่ที่ shelf อ่ะนะอ่าของแถมประมาณนี้ โปรโมชั่นประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดแน่นอน แล้วก็อย่าลืม ใครซื้อโน้ตบุ๊กที่เป็นชิป เอ เอ็ม ดี ไปรับของพรีเมียมกันด้วยที่บูธ เอ เอ็ม ดี ด้านหน้า ด้านหน้าหอนะครับ อ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งอ่าอันนี้จะเป็นในกลุ่มของแบบราคาเน้นเข้าถึงง่าย เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทำงานแล้ว สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็มีเหมือนกัน หรือว่าหมื่นกว่าบาทมีเหมือนกันนะสเปค Intel สเปค เอ เอ็ม ดี ก็มีเหมือนกันนะอ่าให้ดูกันให้ดูอ่ะตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ผมชอบพูดเสมอเลยอ่ะ ใครมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว เครื่องเล็กกระชับกระชับนะครับ ราคาคุ้มค่า สองสี่เก้าเก้าศูนย์ รุ่นนี้เลย IdeaPad Slim ห้าสิบสาม ตัวนี้นะครับได้แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ตัวเครื่องพกพาสะดวก ดีไซน์แบบใหม่ด้วยนะ เห็นไหม สวยนะ ผมชอบเลย วัสดุก็เป็นโลหะด้วยนะ สองสี่เก้า โอเคแหละ ซี พี ยู เนี่ยไม่ใช่รุ่นใหม่ขนาดนั้น แต่มันก็เหลือเฟือแล้วในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็แต่ร้านเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นเหมือนกันนะ เช่นถ้าเป็นอ่าบานาน่าแล้วกันเนาะ ใช้ก่อนจ่ายทีหลังนะ เห็นไหม เขาจะมี solution ในการชำระเงินกันแล้วกันที่ต่างกันออกไป ก็นั่นแหละ ลองเลือกกันดูตามความต้องการของเรา บางร้านอาจจะมีของแถมที่มากกว่า หรือว่าส่วนลดที่มากกว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้ อ๋อ นี่จะเป็นหน้า โปรโมชั่นของ Lenovo ประมาณนึงอะนะ นะครับ ทีมงานย่อไหวไหม อ่ารุ่นไหนแถมเมาส์ รุ่นไหนแถมหูฟังนะครับ ก็จะเป็นของแถมพิเศษเฉพาะแต่ละรุ่นนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวใหม่นี่ไง นี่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  ตัวใหม่ตัวใหม่เลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ Legion เจ็ดเหรอ ผมขออ่านก่อนนะ ไม่ใช่ อันนี้ต้องเป็นตัว Legion ห้า น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ นี่ผมไปวิจารณ์เขาเลยเนาะ อันนี้พิมพ์ผิด นี่ผมโกรธเลยนะ ใครพูฟเนี่ย นี่คือ Legion ห้า สิบห้า สเปค Ryzen เจ็ด สองหกศูนย์ นะครับ หน้าจอ สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว โอ แอล อี ดี อ่า สองจุดแปด เค ว่าไป ไอ้ โอ แอล อี ดี สองจุดห้า เค นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์ แรม ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ การ์ดจอ ห้าศูนย์หกศูนย์ อ่า ประกันสามปี on-site Ultimate Support สี่แปดเก้าเก้าศูนย์ ในงานนี้คือแถมเมาส์ด้วย นะครับ งานเข้าและคนทำ artwork อ่ะ อ่านี่ก็จะเป็นจุดแรกรับของพรีเมียมของทาง Lenovo นะ แต่รุ่นของแถมของพรีเมียมไม่เหมือนกัน แต่นี่เข้ามาโชว์ว่าหน้าตา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของ พี ซี All in One Lenovo ก็มีเหมือนกัน ผมเองเนี่ยเคยรีวิวตัว iPad รุ่นนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าสวยมาก มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเลยอะนะ สองหมื่นอะเริ่มต้นนะครับ โดยประมาณ บางสเปคไม่ถึงด้วย หมื่นเก้าพัน เห็นไหม แล้วแต่ว่าจะเป็นตัวสเปค ไอ ห้า ไอ เจ็ด หรือว่าตัวไหนนะครับ แต่ราคาเนี่ยประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เนี่ยมีขาย ดีไซน์สวยลำโพงเสียงดีด้วย ประมาณนี้ คือหน้าตาเหมือนหมดเลยเห็นไหม แต่ว่ามันคนละสเปคนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านดีกว่านะครับ ผมขอดูในไลฟ์หน่อยว่ามัน อ่า เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมบอกกันได้นะ แล้วระหว่างนี้ผมเดินไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกันเนาะ ไปที่ เจ บี ตรงนู้นนะครับ ชอบตัว Yoga Aura Edition ครับในงานมีไหมครับ มีครับ มีขาย อ่าจะเห็น ห้า ไอ ตัว Legion ห้า ไอ ใช่ไหมอ่าได้เลยนะครับ นี่ไง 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 เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่มีอยู่สองสเปค นี่คือตัว Legion ห้า ไอ สิบห้า ตัวใหม่นะครับ ทั้งตัว ไอ เจ็ด แล้วก็ตัว ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ความต่างหลักๆคือ ซี พี ยู กับตัวการ์ดจอ ราคาปกติคือ สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบแปด แถมเมาส์ใช่ไหมครับ ไอ้ พิเศษเท่าไหร่นะอยากรู้เหมือนกันผมเห็นลางๆข้างหลังแล้ว สี่เจ็ดเก้า ลองมาคุยดูกันที่หน้าร้านนะครับคือราคาเนี่ยยังไงก็ถูกกว่าราคากลางแน่นอนถูกกว่านอกงานแน่นอนย้ำเลยว่าถูกกว่าส่วนจะถูกกว่าเท่าไหร่นั้นมาลองคุยกันนะครับตัวนี้ล่ะเราไม่ได้บอกเห็นไหม เนี่ยไม่ได้บอกเนี่ยเราต้องมาช่างเจรจาแล้วว่าเอ้ย ถามเจ้าที่ที่ร้าน เจ บี ดูว่าเอ้ยราคาลดได้อีกไหมมีส่วนลดอะไรมีคูปองอะไรหรือว่าของแถมอะไรพิเศษหรือเปล่านะอ่าเป็นต้น ซึ่งตัวจริงนี่คือตัวจริงตัวนี้นะครับ กำลังรอรีวิวเหมือนกันจากทาง Lenovo ประเทศไทยเพราะว่าผมเองเนี่ยชอบนะ sizing เนี่ยมันไม่เล็กไม่ใหญ่พกพาสะดวกสำคัญเลยน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม และแม้ว่าจะไม่ใช้ ซี พี ยู เบอร์ใหม่นะครับแต่มันยังแรงลื่นแล้วก็เหลือเฟือเลยต่อการใช้งานนี่คือเครื่องจริง นี่เห็นเครื่องผมเห็นครั้งแรกเหมือนกันวันก่อนนู้นน่ะที่เปิดตัว Lenovo เปิดตัวตัวนี้ไม่มาโชว์เลยนะน่าจะเข้าไม่ทันนะเออนี่เห็นแล้วตัวจริงนะครับโอเคอื่นๆอันนี้พวกล็อกนะมีตัว ล็อกล็อกอ่าโอเคผมลองไล่ดูนะ ทุกตัวในงานลดราคาแน่นอนนะครับแต่ลดเท่าไหร่นั้น ต้องลองมาถามกันดู บางรุ่นอาจจะมีเอ่อพลิกแผ่นป้ายให้เราลุ้นกันเล่นๆแต่เอาชัวร์ๆนะผมว่า คุยก่อนดีกว่าว่าเราสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ผมพยายามพาดูเฉพาะตัวที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะ แล้วก็มีคนถามมาว่าอยากเห็นตัว ทู in วัน เหรออ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับด้านนี้ด้านนี้ อ่าตัว ทู in วัน นะครับตัวนี้จะเป็นอ่าดูง่ายๆก่อนชื่อรุ่นเนี่ยมันจะชื่อว่า Yoga เจ็ด ทู in วัน หรือว่าเป็นพวกอ่า IdeaPad ห้า ทู in วัน ประมาณนี้นะครับตัวนี้ เป็น Core Ultra ห้า หนึ่งสองห้า เอช นะครับการ์ดจอ Arc แรม สิบหก กิก S เอส ดี หนึ่งสอง ราคา สามหกเก้า ในงานขาย สามห้าเก้า ลดไปนิดหน่อย หน้าตาดีไซน์ก็สวยงามดูดีพรีเมียมนะครับอ่าแต่ก็เป็นแบบดีไซน์แบบ gen ก่อนนะบอกก่อนถ้าเป็น gen ใหม่หน้าตาแบบนี้ มันจะมีความ Lenovo อยู่ตรงกลางเลยนะอ่า โอเคค่อยๆดูกันนะ อันนี้ ทู in วัน ไหมล่ะ อันนี้มากกว่า ทู in วัน อีกนะครับเป็นตัว Yoga Book เก้า นะครับราคาในงานก็ลดแหละจาก ห้าเก้า ไม่ขายขาย ห้าหนึ่งเก้า เรียกว่ามีคีย์บอร์ดแบบ physical มีเหมือนกันแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กที่มีหน้าจอสองหน้าจอสามารถประกบคีย์บอร์ดได้หรือว่าใช้เป็นสองหน้าจอเลยก็ได้ใช้แนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้ โคตรเทพเลยผมลองใช้งานแล้ว สุดยอด productive ฟัง The Ghost ไปนะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยหน้าจอหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับโอ้เยอะเลย อันนี้อันนี้เป็นในกลุ่มของตัวอ่านี่ตัวเมื่อกี้นี่ใช่ไหม สองสี่เก้าไงเป็นหน้าจอสิบสามนิ้วอ่ะ IdeaPad สิบสามนะครับห้าสิบสาม ในงาน เจ บี บอกเลยว่าลดเหลือสองสองสี่เก้าศูนย์ รู้เรื่องอันนี้รู้เรื่องนะ ประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง เผื่อเจอตัวเด็ดๆนะครับ อันนี้ถูกคุ้มเลยราคาแบบ ไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับได้ ซี พี ยู Core ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม นะครับหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แรม แปด กิก เอส เอส ดี สอง ก็เน้นใช้งานทั่วๆไปนะครับ อ่าโอเค ไอ้ตัวใหม่ นี่ไงตัวหน้าจอ สิบหก นิ้วนะครับ IdeaPad ห้า สิบหก เป็น Ryzen เอ ไอ เจ็ดสามห้าศูนย์ แรม สิบหก กิกเอ้ย แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ โคตรดีเลยเนาะ เอส เอส ดี เทราไบต์หน้าจอเป็น สิบหก นิ้ว โอ แอล อี ดี สองจุดแปด เค นะครับ สามสองเก้า ไม่ขายในงานขายถูกกว่านั้นนะ ตัวนี้ผมแนะนำเลยถ้าใครแบบเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานต้องการจอใหญ่ดีไซน์สวย สเปคใหม่ล่าสุดแล้วก็เป็น เอ ไอ พี ซี นะครับ โอเคโดยรวมนะครับของ Lenovo ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงไว้ พาไปดูแบรนด์อื่นๆอีกทีหนึ่งแล้วก็หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ถ้าดูใน YouTube ก็กดกลับ ไปดูในไลฟ์ก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครดูผ่านทาง Facebook ก็กด ไปที่หน้าแฟนเพจแหละก็จะเจอเหมือนกันนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้แหละไปไล่ดูกันนะครับ คำถามนิดหน่อยแล้วกันนะครับ Ryzen เจ็ดสองศูนย์ กับ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ ถ้าเน้นเล่นเกม ต้องบอกตามตรงว่า ไอ เจ็ด หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ แรงกว่าแต่ว่า Ryzen เจ็ดสองศูนย์ แรงประมาณหนึ่งแต่ว่าร้อนน้อยแล้วก็แบตนานกว่า ต้องเลือกสายดูถ้าเน้น performance ไอ เจ็ด อาจจะจบกว่าแต่เน้นความกลมกล่อมลงตัว Ryzen เจ็ด ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ ไปก่อนครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเจอกันที่แบรนด์ต่อไป สวัสดีครับ